สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุณิสา หลวงสุ
และดิฉันนางสาวนรภัทรพิมลสายแปง
พวกเรานิสิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมรับฟังแนวทางการพัฒนาตนเองของผู้บริหารจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รักษิต สุทธิพงศ์ คณบดีวิทยาลัยการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา ที่ร่วมแบ่งปันแนวทางมุมมองการพัฒนาตนเองของผู้บริหารค่ะ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆของพวกเราก็ได้อยู่กับท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังการสัมภาษณ์ไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพวกเรามีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านอาจารย์รักษิตสุทธิพงศ์นะครับในประเด็นหัวข้อเรื่องแนวทางการพัฒนาผู้บริหารนะครับซึ่งในการสัมภาษณ์ของพวกเราในวันนี้นะครับจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น สี่ ประเด็นคำถามด้วยกันนะครับและเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยครับผมนะครับคำถามแรกนะครับ ท่านมีทัศนคติหรือมุมมองในการบริหารงานยังไงบ้างครับ
ครับผมสำหรับการบริหารงานในปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกเราเลยครับว่ามันเป็นความท้าทายของผู้บริหารมากๆเพราะว่ามันเป็นยุคที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเข้าใจอยู่ณวันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ใช่ละนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับหลายอย่างมันมีความซับซ้อนนะครับคลุมเครือนะฮะเพราะฉะนั้นการบริหารสถานศึกษาหรือการบริหารการศึกษานะครับผู้บริหารจึงต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการบริหารนะที่ตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญคือ เรานั้นนะครับจะต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการบริหารสถานศึกษาหรือการบริหารการศึกษาในยุค ดิจิทัลหรือว่า BANI World นะครับที่มีความเปราะบางมีความผันผวนนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนคลุมเครือเนี่ยนะครับ เป็นความท้าทายที่ คิดว่าผู้บริหารหลายท่านนะครับคงจะ ทราบเป็นการดีอยู่แล้วว่าคงจะไม่สามารถใช้การบริหารโดยศาสตร์อย่างเดียวได้ก็อาจจะต้องใช้ศิลป์นะครับใช้การบูรณาการหลายศาสตร์มาช่วยในการบริหารสถานศึกษานะครับเพราะฉะนั้น การบริหารสถานศึกษา ในยุคนี้นะครับก็ ถือว่าไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เข้าใจองค์กรนะครับเข้าใจความต้องการของผู้เรียนหรือกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียข้อมูลเหล่านี้จะสามารถนำเอามาเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการบริหาร สถานศึกษาของเราได้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าการบริหารที่ดีและก็มีประสิทธิภาพนั้นนะครับ จะช่วยทำให้ผู้ที่รับบริการหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการ เรานะครับ พึงพอใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดมุมมองหนึ่งนะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้ครับผม
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามแรกนะคะ ต่อไปนะคะคำถามนะคะ ถามว่าท่านนะคะมีหลักการในการบริหารอย่างไรค่ะ
ครับ การบริหารการศึกษาหรือว่าการบริหารสถานศึกษานะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ อย่างที่เรียนไปในคำถามแรกนะครับ เราเนี่ยนะฮะอยู่ในช่วงของการ บริหารงานที่ต้องมีความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ ดังนั้นหลักการบริหารในยุคปัจจุบันนี้นะครับ จึงต้องนำหลักการบริหารตามหลักธรรมาภิบาลมาใช้นะครับ ซึ่งก็มีแนวคิด ปัจจุบันนี้ที่ได้นำมาใช้ก็คือตัวที่เป็น อี เอส จี นะครับ ก็คือ environment นะครับ government นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น social นะครับ เพราะฉะนั้นการบริหาร สถานศึกษาในปัจจุบันนี้นะครับ ต้องคำนึงถึงในเรื่องของธรรมาภิบาล ต้องคำนึงถึงเรื่องของสังคม ต้องคำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของการ บริหารที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะเป็นการบริหารที่ยั่งยืนนะครับ ก็ สามารถนำมาใช้ในการบริหารสถานศึกษาของเราได้ครับผม
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบมากๆเลยค่ะ ต่อไปเชิญคำถามข้อต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะคำถามต่อไปค่ะ ท่านมีแนวทางการพัฒนาการเป็นผู้บริหารอย่างไรคะ
ครับผมสำหรับการเป็นผู้บริหารเนี่ยนะครับ ก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่มีในตำรา ดังนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้จากผู้รู้นะครับ แล้วก็เรียนรู้ผ่านการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ในเรื่องใดก็ตาม เราจะต้องเป็นนักศึกษาค้นคว้าและเรียนรู้นะครับ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆเอกสารตำราที่มีอยู่ที่เรามีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการช่วยให้เราได้มีความรู้ในเรื่องนั้นในการทำงานนะครับ แต่ถ้าเราทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะครับเราทำงานกับ ผู้อื่นนะฮะก็ต้องอาศัยมนุษยสัมพันธ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยทักษะอีกทักษะหนึ่งที่เราต้องพัฒนาคือทักษะการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีที่จะทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือทักษะการสื่อสารนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องไปศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของ เว็บไซต์หรือว่า YouTube นะครับ แหล่งข้อมูลออนไลน์ฐานข้อมูลออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปสืบค้นได้ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ เพราะว่ามีนักบริหารเก่งๆมากมายนะครับ ที่มาพูดสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ แล้วก็ในการที่จะเป็นผู้บริหารที่ดีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังนะครับ สิ่งเหล่านี้แล้วก็นำมาสร้างพลังในการทำงานของเราได้นะครับ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คณบดีค่ะ ฝากอะไรให้กับนิสิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษาและว่าที่ผู้บริหารในอนาคตด้วยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับในเรื่องของการเป็นผู้บริหารที่ดีนะครับมีจริยธรรมในการบริหารสถานศึกษานะครับแล้วก็ มุ่งพัฒนาผู้เรียนในสถานศึกษาให้ บรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังหรือบรรลุเป้าหมายการศึกษาของ สถานศึกษาที่ได้ตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูหรือบุคลากรการศึกษาก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้ เรานั้นนะครับได้รับความเคารพหรือว่าได้รับการยอมรับนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารสถานศึกษาของสถานศึกษาแห่งนั้นนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับการเป็นผู้บริหารที่ดีนะครับมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ที่สำคัญคือมีความเป็น ผู้บริหารที่สามารถที่จะช่วยพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอกราบขอบคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรรักษิต สุทธิพงศ์นะคะคณบดีนะคะวิทยาลัยการศึกษามหาวิทยาลัยพะเยานะคะที่ให้เกียรติและให้ความอนุเคราะห์นะคะให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะขอกราบขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับผู้บริหารในยุคปัจจุบันนะคะ จะบริหารแค่ศาสตร์อย่างเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ในการบูรณาการเข้าด้วยกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ค่ะ เพียงแค่เราเข้าใจบริบทและเข้าใจองค์กร ก็สามารถเป็นผู้บริหารที่ดีและมีประสิทธิภาพได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ความรู้ที่เราได้รับในวันนี้ เราก็จะนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ในการพัฒนาตนเองและก็การพัฒนางานต่อไปค่ะ
ค่ะและในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรรักษิตสุทธิพงศ์นะคะท่านคณบดีวิทยาลัยการศึกษามหาวิทยาลัยพะเยาของเราเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านนะคะได้ถ่ายทอดแนวทางการพัฒนาผู้บริหารของเราในครั้งนี้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ